กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน ช่อง SAD CAT OMG Channel และวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Need More Heat ก่อนจะไปรับชมเข้าชมโฆษณาสักครู่ น้ำมันไดเก ของดีมีคุณภาพ ถ้าไม่มีคุณภาพ มันจะเป็นแบบนี้ โอเค วันนี้เราจะมา ทำฉากจบทั้งสองฉากจบให้ครบกันนะครับ ซึ่งเราจะเหลือBad End กับ Good End ไปกัน เราจะมาเริ่มกันกับ Bad End กันก่อนกันเลยนะครับ ไปคุยกับพ่อไหมไม่ มาตรงนี้เลย Yes sir Yes sir โอเค แล้วในระหว่างรอ ผมขอแจ้งทุกคนว่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดติดตามช่องต่างๆด้วย อย่าลืมกดติดตามWonder of V และก็ใครไม่รู้อีกคนหนึ่งนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามด้วย ถ้าคุณกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้ว ก็ไปต่อยาวๆเลย Yes sir รถโรงเรียนมาแล้ว โอ้จบแล้ว โอเค Bad End แล้ว งั้นต่อไปก็ Good Ending ไปกันเลย โอเค มาต่อกันเลย ได้เวลาทำ Good End แล้ว ผมจะเล่นแบบข้ามๆกันเลยแล้วกัน เพื่อความเร็ว แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดทุกอย่าง ที่มี แต่ห้ามกด dislike ให้กด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ที่จริงผมก็ไม่ค่อยอยากพูดคำนี้สักเท่าไหร่ แต่เพื่อนผมมันบอกให้ผมพูด นั่นแหละครับ แต่คนอยากรู้ว่าทำไม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาบังคับให้ผมพูด เขาฆ่าผม เขายัดผมลงโถส้วมด้วย เขาเจ็บมาก โอเค การเล่นแบบ Good Ending ก็จะคล้ายๆเดิมหน่อย แต่มันจะมีบางอย่างเปลี่ยนไปหลังจากนี้ เต้นรอ Yes sir อาบน้ำ Yeah พ่อครับผมป่วย No เป็นชุด Yes sir พ่อครับผมป่วย ข้ามๆไปเลยกัน หลังจากจุดนี้แหละครับ ที่จะเป็นจุดแปรเปลี่ยนสำคัญ ให้ทุกคนปิดหน้าต่างให้หมด ทุกบานในบ้าน แล้วก็เปิดไอ้นี่ ฮีเตอร์ ปึ๊บ แล้วก็ ไปบอกพ่อ แต่ตอนนี้คือเราคือไม่ต้องทำตาม quest นะครับ ให้เราออกไปข้างนอกบ้าน แล้วก็มาตรงนี้ ผมไม่รู้เนื้อเรื่องเท่าไหร่ แปลว่าผมจะไม่นี้ ไปหาแม่กันเลย คุณรู้เปล่าว่าแม่ผมอยู่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ตอนนี้เรากำลังรับบทเป็นไออาร์มอยู่กันนะครับ นี่เดินไป เราจะไปหาแม่อาร์มกัน มาดูกันว่าแม่อาร์มอยู่ไหนกันนะครับ โอ้ หลุมศพหลุมศพเต็มเลย อย่าบอกนะว่า แม่อาร์มตายแล้ว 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 โนอาร์มคิดถึงแม่ แม่อาร์มตายแล้ว โอ้ทุกคนเศร้า ทุกคนเศร้าหมดเลยเฮ้อเฮ้อแม่อามตายแล้ว เฮ้อน่าเศร้ามากเลยเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ good ending เฮ้อเฮ้อแม่อามตายแล้วแม่อามตายแล้ว แม่อามตายแล้ว โอเคงั้น ทุกคนครับ ได้เวลาจบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Wonder of V แล้วก็ช่องอาร์มวิคิดเอ้ยอาร์ม วิเกมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละโอเค โอเคงั้น say good.